แสงประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ไอเดียเรื่องของการขุดนะครับการ์ดรุ่นเก่าๆนะครับคือรุ่นที่ผมมีก็จะเป็น 1050 Ti 4 GB นะครับจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจายพิช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับโอเคประเด็นเรื่องของการ์ดแรมน้อยๆนะครับอย่างตัวนี้นะ จริงๆตัวนี้นี่ผมติดมาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่เริ่มทำช่องเกี่ยวกับเรื่องขุดนี่แหละนะครับ1050 2 กิกนะครับจริงๆมีเพื่อนๆถามมาหลายคนแล้วแหละนะว่าเอ้ยเอาไปขุดอะไรดีอะไรยังไงนะครับก็มันก็ยังวางอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิม <laughs> ไม่เคยได้ไปขุดเลยนะตอนนี้ไม่รู้จะเปิดติดหรือเปล่าเนาะ แต่เอาเป็นว่านะครับตัวที่ผมมีอยู่แล้วนะตอนนี้นะก็คือ1050 Ti นะครับ ซึ่งก็กำลังขุดอยู่นะ วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเอาไปขุดอะไรดีนะโอเคไปดูกันที่หน้าจอเลย นะหาเครื่องก่อนโอเค ก็เป็นเครื่องนี้นะครับ โอเคเครื่องคุณแม่นะเครื่องคุณแม่ ก็จะเป็น1050 Ti นะครับ ทั้งหมด12ใบนะ rig นี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมนบอร์ดMining Expert นะครับน่าจะได้สัก13ใบเนาะตัวนี้เนี่ยแต่ว่า <laughs> ผมเองเสียบไปแล้วเนี่ยมันได้แค่12แหละนะก็เอาเท่าที่ได้นะครับอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเอาเป็นว่าผมจะมาบอกนะว่าเฮ้ยเอาไปขุดอะไรดีนะก็คือตอนนี้นะ เหรียญที่ ขุดได้เนาะอีเทอร์เนี่ยมันขุดไม่ได้แล้วนะครับเราก็มาวิเคราะห์กันดูนะก็คือไปเปิดใน minerstats นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็คลิกว่าพิมพ์ต่อว่า hardware นะครับแล้วก็ เขียนว่า NVIDIA ลบ GTX นะชื่อมันเป็น GTX 1050 Ti นะครับคือเข้ามาให้ถึงหน้านี้ให้ได้นะครับเนี่ยนะ อ่ะแล้วเราก็มาเลือกการ์ดกันนะเนี่ยเลือกตรงนี้ได้เลยนะปึ้ง ก็ลองไล่หาดูนะครับก็พอเราเลือกการ์ดเป็น 1050 Ti กด calculate แล้วนะครับทีนี้ไอตัวที่มันขึ้นแดงๆเนี่ยมันจะบอกว่า eth มันขุดไม่ได้เนาะเลื่อนไปเลยนะ เลื่อนหนีไปนะมันจะมี Beam อันนี้ก็ดูน่าสนใจขึ้นมาเลยนะครับ Beam Hash นะครับ มีตัวหนึ่งนะคือ Beam แล้วเนาะเนี่ยซีรีส์ของ Beam นะครับ Beam ทั้งหลายเลยนะไม่ว่าจะ nicehash ก็มี Beam นะ ที่ให้ profit ดีๆนะครับก็อยู่ประมาณสัก 0.9 ดอลลาร์นะครับ โอเค 0.9 ดอลลาร์นี่ก็ตีเป็นเงินว่าตกใบหนึ่ง9 3 27นะก็ประมาณ30 บาทแล้วกันใกล้ๆ30นะ ต่อใบเนาะ ไม่น่าเกลียดนะในความรู้สึกผมนะครับก็คือ <laughs> ได้เยอะดีนะ อันนี้ตัวหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งนะเป็น Zero นะครับ Super Zero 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 งังนะ อยู่ที่ 0.8 แล้วกันนะ ก็ประมาณ 24-25 บาทนะครับแล้วก็ตัวถัดๆมานะครับนี่มี ETC ด้วยนะครับ คาวพาวแล้วก็ ETC นะครับ เนี่ยนะ ที่แบบว่าดูบี้กันอยู่นะครับ อยู่ประมาณ 0.6 แล้วกันเนาะ เนี่ยนะมันแบบว่ามันแล้วแต่พูแล้วกันเนาะมันจะบอก คือ เท่าที่ดูเนี่ยก็มันสูสีกันมากนะ ETC กับคาวพาวนะครับ ก็คาวพาวนี้ก็คือ RVN นะครับ ก็เพื่อนๆมาดูกันได้นะในเว็บนี้นะค่อนข้างโอเคอยู่นะนอกจากจะเป็นของวัตถุไมเนาะมาดูในนี้ก็ได้นะครับซึ่งจริงๆในนี้มันก็จะบอกพูบอกอะไรด้วยนะว่าเอ้ยไปพูไหนดีนะอันไหนอยู่บนๆก็ให้ profit ดีๆนะครับผม ประมาณนี้เลย เนี่ยจริงๆ Ether นะเท่าที่ผมลองทำเนาะจริงๆมาดูในส่วนของที่เป็น minerstats เนี่ยเขาก็จะมีดึงค่า API แหละนะครับมาบอกไว้อยู่แล้วนะว่าเฮ้ยไอ้ Casey Pool เนี่ยที่เขาว่ากันว่าเอ้ยแรงเนาะในเนี้ยดึงค่ามาแล้วเนี่ยดูดิมันแรงกว่า Fake Pool ของเราอีกอะเนี่ยนะ Fake Pool บอกได้ 1.1 ใช่ป่ะอีนี่บอกโอ้โหไป2นู่นเลยอะนะอย่างเยอะ ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆลองคลิกๆเข้ามาดูกันได้นะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้เนาะก็คือเป็นแนะนำนะเหรียญที่จะเอามาขุดกับการ์ดแบบ การ์ดที่ hash rate น้อยๆก็คือรุ่นเก่าๆแรมน้อยๆขุดอะไรไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับก็อย่าง 1050 Ti ก็ไปลองขุดกันได้นะแต่ Ergo นะ Ergo เองเนี่ยก็ ไม่มีนะไม่ติดโผได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิด ย้อนกลับไปดูในหน้าจอนิดนึงนะ Ergo Coin นี่ Ergo Coin ก็มีเหมือนกันนะ Ergo Coin นี่ได้น้อยเลยนะครับ 0. Auto Lycos นะครับของเราเนี่ย ตกกระป๋องไปแล้วนะได้แค่ 0.7 เอ้ยก็ไม่ตกกระป๋องนะเนี่ยนะของ Nano Pool Ergo Coin นะครับอ้อ RVN กับ Ergo นะ RVN ได้ 0.7 Ergo เนี่ยได้ 0.5 นะครับ ก็ไม่เยอะนะ แต่ก็ไม่น้อยนะครับ เอาเป็นว่าเหรียญทุกเหรียญเนาะมันมีเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะ ทีนี้เอ๊ะแล้วแนวทางเราจะทำยังไงใช่ไหมถ้าเรามีเหรียญการ์ดกากๆสักตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆไม่ได้กากนะพูดไปคำนี้มันก็พูดไปเราก็ต้องกลืนต้องถุยน้ำลายตัวเองกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าไม่ใช่ถุยคือการ์ดพวกนี้เนาะ เราเอามาขุด อยู่ที่ mindset เราเนาะว่าเราขุดเหรียญอะไรนะเอางี้แนวคิดผมจะให้แนวคิดไปนะว่า คือเราไม่จำเป็นต้องไปขุดเหรียญที่ตอนนี้ได้ profit ที่ดีที่สุดก็ได้ เพราะอย่างนี้นะครับเรื่องราวเนี่ยมันคืออย่างนี้คือกรณีที่เหรียญที่มันพุ่งอยู่ใช่ปะ คนมันต้องแห่ไปขุด พอคนแห่ไปขุดมันแปลว่าอะไร แปลว่าเหรียญมันจะออกมาน้อยนะครับถึงมูลค่าที่เป็นเงินบาทเงิน US เงินอะไรเงี้ยมันจะดูเหมือนจะเยอะนะ มันก็จะเยอะแค่ตอนที่เราขายเหมือนถ้าเราขายกินขายสดๆกินกันสดๆเลยตอนนั้นเนี่ยไออย่างเงี้ยมาดูในตารางพวกนี้ได้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเป็นสายขุดที่ขุดดองแล้วกันเนาะ ผมไม่ได้แนะนำให้ไปขุดเหรียญที่มันได้ profit ดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆลองคิดตามผมไปแล้วกันเนาะว่า ไอเหรียญบางเหรียญใช่ปะเนี่ย มันแบบว่าเฮ้ยทำไมรายได้มันน้อยแล้วทำไมยังมีคนไปขุด นึกออกปะ เนี่ยลองคิดดูง่ายๆแล้วกันนะว่าเอาไอเหรียญเนี่ยอย่างเออร์โก้เนี่ย ได้น้อยจัง 0.5 เลยทำไมยังมีคนไปขุดเฮ้ยเป็นการ์ดรุ่นอื่นเหรอเฮ้ยอันนี้ก็คิดอย่างนั้นก็ได้นะเฮ้ยแต่ถ้าเป็นแล้วเป็นรุ่นนี้ล่ะเอาอย่างเงี้ยผมเองแล้วกันเนาะ ใช้การ์ดรุ่นเนี้ยในการขุดใช่ปะถ้าเกิดผมขุดเนี่ย ยังไงเดียวถ้าเกิดผมขุดด้วย เหรียญพวกนี้อยู่เนี่ยผมได้เหรียญมาเยอะนะเมื่อไหร่ที่เหรียญนี้ราคาดีนะ เหรียญที่เยอะๆเนี่ยพอคูณไปเนี่ยบางทีมันอาจจะแซงราคาไอตัวเหรียญพวกนี้ ช่วงที่มันราคาพุ่งๆก็ได้ ใครมันจะไปรู้นึกออกปะ แนวคิดจะประมาณนี้แหละนะ มันบอกกันลำบากนะว่าเอ้ยอะไรยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าคนที่ขุดเพื่อเก็งกำไรในเหรียญบางเหรียญเนี่ยเขาก็ยอมขุดนะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาได้เหรียญเยอะเขาไม่ได้คิดว่าเขาได้ บาทเยอะนึกออกปะแต่เขาคิดว่าเขาได้เหรียญเออร์โก้เยอะอะไรเงี้ยอย่างผมเองเนาะก็เครื่องพวกนี้เนาะผมก็เอามาขุดเออร์โก้นะครับทีนี้จะบอกเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะครับว่า ไอในหน้าเว็บแล้วกันเนาะบางทีมันก็ setting แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกับของเราจริงๆนะครับอย่างนี้นะผมใช้ 1050 Ti ขุดเนี่ย มาดู Ergo ดิเนี่ย Nanopool Ergo นะครับ ลองสังเกตตัวเลขเล็กๆตรงนี้นะครับ มันเขียนว่า 21.15 m hash นะครับ ซึ่งผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเขาน่าจะไปดึงค่า API ของตัวเว็บมานะครับ Nanopool เนี่ยอาจจะปล่อยออกมาว่าเอ้ยมีคนเอาการ์ดรุ่นนี้มาขุด หรืออาจจะเป็น API ของ minerstats เองนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าผมเองนะตอนเซตตอนแรกนะ คือก็ขุดได้ 21 ประมาณนี้นะ 20 24 อ่ะ 24 25 อยู่ในช่วงนี้นะ การ์ดที่เป็นรุ่นนี้นะ แต่ในความเป็นจริงนะเนี่ยเพื่อนๆดู Auto Light Cost เนี่ยถ้าเป็น Ergo ของ 1050 Ti นะครับ มันวิ่งของผมนะมันวิ่งอยู่ 28 29 28 แล้วกันเนี่ย 28.6 อยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็วิ่งอย่างเงี้ยทุกใบเลยนะครับ ก็ อาจจะไม่ตรงไปตรงมาเนาะสมมุตินะถ้าเกิดเราคิดกันแบบว่าเทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่าเราแรงขุดเราเพิ่มขึ้นนะครับ เอา 0.52 นะครับ ตรงนี้นะหารด้วย 21.15 นะครับ คูณด้วย 28.6 นะครับ โอเค เนี่ย Ergo มันก็จะไปวิ่งอยู่ที่ 0.7 ดอลลาร์นะครับ จริงๆดูแล้วมีภาษีสูสีกับ KawPow นะครับ หรือสูสีไหมไม่รู้ เนี่ยอาจจะชนะ ETC แต่จริงๆ ETC ก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ เนี่ย ETC ดูดิ hash จริงๆนะครับ มันน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ 15 เนาะ ETC อ่ะ ในการรุ่นนี้เนาะ มันก็อาจจะไม่ตรงไปตรงมา ไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ แต่ก็เป็นพอเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้เนาะ ซึ่งราคา ถ้าให้พูดจริงๆ มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนตรงนี้เป๊ะๆเลยนะแต่ดูเป็นแนวทางได้นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ท้ายคลิปผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ เอาทำไมหน้าเหลืองไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยแย่ละ สงสัยจะเป็นโรค <laughs> ก็เอาเป็นว่านะครับ ท้ายคลิปนะ ผมขอสรุปอย่างนี้นะครับว่า ไอตัว การ์ดเก่าๆนะครับ มันก็ยังใช้ได้อย่างผมเองผมมีนักรบนะ 1050 Ti พวกนี้นะ ก็ยังเป็นนักรบแนวหน้าของผมอยู่นะครับ ก็เอามาขุด Ergo ขุดอะไรอย่างนี้ไปนะครับ ก็ช่วยลูกพี่หาตังค์นิดนึง <laughs> มันก็จะมีเหรียญของมันแล้วกันนะ ที่เพื่อนๆลองพิจารณาอย่างนี้นะครับ ก็ไปหาเหรียญที่มันมีค่า DAG น้อยนะครับ DAG เนี่ยน้อยๆนะครับ ถ้าอย่างในซีรีส์ที่ ต่ำกว่า4กิกลงมานะครับ ขอเป็นตัดเป็นที่4กิกแล้วกันนะครับ ก็มีErgo นะครับ แล้วก็มีตัว ETC RVN นี่ใกล้ๆจะปิ่มๆแล้วไหมผมไม่แน่ใจนะเพิ่งจะผ่าน DAG พวก3กิกเนี่ยขุดไม่ได้แล้วนะไอตัว RVN นะแต่ว่า4กิกเนี่ยยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่อาจจะสักปี2ปีนะครับอ่ะแล้วก็จะมี เหรียญอื่นๆนะเดี๋ยวนะแอบเปิดก่อนจำไม่ได้ละ หัวหอกเหรียญหัวหอกของเรานะ บีมลืมบีมไปได้ไงบีมเนี่ยราคาดีเนาะอ่ะเนี่ยก็จะให้หวยอยู่แค่4ตัวนี้นะครับมี ETC RVN Beam Ergo 4ตัวนี้นะครับที่แบบว่าขุดได้อยู่เนาะ Firo เนี่ยใช้แรมเยอะนะ <laughs> เขาไม่ยอมให้เราขุดแล้วนะ โอเคคลิปนี้ก็คงได้ประโยชน์กันนะครับก็แนวทางเนาะการแนวคิดแล้วกันเนาะผมค่อยๆใส่แนวคิดของนักขุดไปแล้วกันนะครับว่าบางทีเครื่องของเรานะ ถ้าเรามองระยะยาวนะเราเป็น mindset ที่แบบว่าไม่ได้หาเช้ากินค่ำ ซื้อกินไม่ใช่ซื้อกินฟังแล้วแบบแปลก ไม่ได้เป็นแบบว่า ขุดปุ๊บขายกินเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ขายกินทุกวันอย่างเงี้ยก็อาจจะสะสมเหรียญสะสมอะไรไปนะครับวันใดวันหนึ่งที่เหรียญนั้นมันพุ่งนะพุ่งทะยานเนี่ยเราก็อาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยก็ได้เนาะ เหมือนอย่างเช่นใครขุดLTC เมื่อก่อนได้ Dogecoin มาเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเศรษฐีไปเลยก็ได้เนาะ <laughs> โอเคก็คลิปนี้นะครับคงได้ประโยชน์กันนะครับท้ายคลิปก็ขอฝากร้านเหมือนเดิมครับ iPitch Studio ใน Shopee นะครับขายเคส rig นะครับ พูดถึงเคส rig อันนี้เนาะมันไม่ได้กันไฟดูดแบบว่าเพื่อนๆจะมาบอกว่าซื้อเคสผมไปใช้แล้วเนี่ยเอ้ยมันกันไฟดูดได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะไปทำไฟให้มันมีสายดินก่อนนะไอ การไฟดูดเนี่ยมันเป็นกิมมิกนะบอกในคลิปนี้ไว้แล้วกันนะว่าแม่งเป็นกิมมิกไม่ใช่แบบอะไรมากนะมันเป็นเคสที่มันไม่นำไฟฟ้าแล้วกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเนาะเอาเป็นชื่อเคส rig กันไฟดูดนั่นแหละนะก็คือไฟมันไม่นำกระแสแค่นั้นเองนะครับโอเคเนาะไปอุดหนุนกันได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม